อ่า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  สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สรด้วยนะจ๊ะมึง
จิรันดาพบกับเฟลิน
เฟนลิน ลินมา
พุ่งไปไม่ว่าหนักหนาแค่ไหน
เส้นทางของเจ้านำเจ้ามาที่นี่
มาแล้วหนึ่งสองนะครับ ขัดสามสี่ห้าไปเรื่อย เล่นไปเรื่อยๆ มา โอ้โห เป็นสี่สิบใบด้วย เข้าข้อเรียกว่าเข้าข้อมางื้อเกมมิ่งแน่นอน จัดไปก่อนเลย quest priest บางๆ จัดไปใจบางๆนะฮะ โอเคเรา อันนี้ได้นะ เดี๋ยว confirm หาสามมาเนาะ
มีใครตามมาไหม
เชื่อไม่มีสามว่ะ มีแต่สองมีแต่หนึ่งว่ะ อ่ะกับดักน้ำแข็งได้นะกับดักน้ำแข็งได้ โอเค ได้สองแล้วนะ เราขาด อ่าเราขาดสามใช่ไหมสามกับสี่เนาะ
ถึงมีแค่เศษไม้ก็ซ่าได้
โอเคสามมาพอดีนะ เราเอาเลยนะครับหมับเขาให้ โอ้อยากได้ อยากได้ห้าไหมอยากได้ห้าจั่วสามใบนะ โอ้โหเขาเป็นในนี่ว่ะ เขาเป็นสายอันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ดีกว่า เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้หรอก เราไม่มีธรรมชาติใช้นะครับ เขาเป็นซีดีเชียลนะ
พวกมันรู้ตัวแล้ว
เททิ้งไป นี่แหน่พวกมันรู้ตัวเลย มึง โอเค เราจะ เราได้สามแล้วเราขาดสี่เนาะ
ดูแลด้วยความรัก ความใส่ใจ
อือหื
ความตาย
อ สี่เหรอ เราไม่มีสี่นะ เธอหน้าเขาจะแลมนะ เราจะต้อง recheck ต้อง recheck ตัวนี้เด้งขึ้นไป อืมสี่ใช้ turn หน้านะ ใช้ turn หน้าให้มันเป็น เป็นในนี่นะครับ ให้มันเข้าข้อพอดี ถึงยังไม่ใช้เนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้เข้าข้อ นี่ไงความอัจฉริยะของเรานะครับ แม่เรานี่มันสุดยอดอัจฉริยะจริงๆ ได้ขัดไอ้นี่ด้วย ได้ขัดดอกห้าการแลมของเขาด้วยนะครับ อันนั้นแน่มีการเช็ค มีการเช็ค เด็กมันร้าย เด็กมันร้ายตัวนี้ เด็กมันร้าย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  แม่ อ่ะเราก็ขัดสี่ไป ขัดสี่ชวีวันนะครับ <laughs> ลืมเปิดไฟ โอเค อ่ะ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันตัวนี้ โชว์เอาให้ มาร์ฟเขาให้ฮะ จวบ อือหือ drop แปดก็มา drop สาม drop สามได้นะ เราขาด อ่า โอเค โอเค turn ห้าเราจะ turn แปดเป็นจั่วสิบถูกไหม turn นี้เราอาจจะต้องสะบัดตัวนี้ทิ้งไปนะครับ เพื่อให้มีสล็อตเล่นนะนะครับ turn นี้เขา ramp อยู่แล้วนะเขา ramp อยู่แล้ว เดี๋ยวห้าใช่ไหม เชียสองก่อนเลย มีเพื่อนกลับปะเนี่ย มีกับมีเพื่อนมีความสุขปะเนี่ย เขาน่าจะเราเห็นแล้วว่าเขาเป็นนาคอนด้าแล้วฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆนะครับ
กระดูกใหม่
เช
ให้เคี้ยวเล่น
ี ยมาว่ะ แหลมโอเค
น่าปลื้มใจ
น่าปลื้มใจ จั่วขึ้นมาก่อนนะสามใบมับ โอเคได้ Light Bomb สวย เธอหน้าเราหกได้แล้วนะ หกได้เข้มๆเลยนะ โคตรเอาเลยว่ะ เรานี่แม่งโคตรเข้ม เรามี Light Bomb ไว้ปกป้องตัวเองนะ เฮียเก้านี่คืออะไร จั่วอีกสามใบ อ๋อเขาเก็บไว้ซีดิเชียลแล้วเขาก็จะแบบไอ้นี่
กระดูกใหม่ให้เคี้ยวเล่น
โอเค I see I see
น่าปลื้มใจ
I can see your voice ไม่แต่แรมทำไมวะ เธอหน้ามันก็ อ๋อเข้าเข้าสิบพอดี โอเค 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 <laughs> กูคุยกับใครวะเนี่ยตอนเนี้ย โอเค เราแรม อ่า เราระเบิด แล้วเราจั่วได้ทีนึงหรือว่าเราได้ฮิวได้ โอเค โอเค เราเจ็ดแล้วเราแปดได้เลยนะ เคลทัสมาพอดี โอ้เป็นไง เป็นไง เข้าข้อ เรียกว่าเข้าข้อ ตอนนี้มันน่าจะเซเดเชียลป่ะ มันน่าจะหาเซเดเชียลมารอแล้วอะ ตอนหน้าเราเจ็ดกินมือใช่ป่ะ เจ็ดกินมือแล้วก็แปดอ๋อตอนแปดต้องเล่น turn สิบใช่ไหม เราต้องเล่น turn สิบแต่ไม่เป็นไร โอเค
อย่าได้ลืมเชียวล่ะว่าคือนางพญามังกร
เต็มข้อ เชื่อเราอันนี้ไม่ได้ เราใช้แปดไม่ได้นะ ถ้าเราใช้แปดเราจะ เราจะหนักนะครับ เราจะหนัก ฉะนั้นเราอาจจะต้อง ต้องอันนี้ก่อน มีใบ มีจั่วถูกปะ อ่า เราอยาก เราอยากใบนะ เราอยากใบ ใช่
เสร็จแล้ว
โอเค clean มือออกไป clean ออกไป clean ออกไปนะครับ ปัดป้องทุกอย่างออกไปจากสุขภาพเรานะครับ
จงหลอมรวมปัญญาของเจ้า
เยีย
กับโลโกลา
อ่าอันนี้ได้นะ อันนี้เคลียร์ตัวนี้ได้นะ ได้เป็นเจ็ดพอดีนะครับ เราต้องทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนที่ไอ้นี่นะครับ ก่อนที่ไอ้นี่จะมานะ โอเค เราฮิวทิ้งไว้ก่อนได้ไหม ไม่ได้นะ ตรงนี้ <laughs> ไม่ได้นะฮะ โอเค กินออกไป กินออกไป เธอหน้าก็เข้าสูตรและเข้าสูตร โชะโชะโชะนะครับ เรียกว่าสะอาด สะอาดเอี่ยมของเชี่ยตอพีอ
ก้นทะเลคือแหล่งรวมขุมทรัพย์
ไม่เป็นไร ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เอาละเข้าข้อแล้วครับผม
สาบานได้ว่ามันเคยประกอบกันได้
อ่า ฟรีดได้นะ เอาฟรีดได้นะฮะ
อดีตไม่อาจผูกมัดข้าไปตลอดกาล
นี่ไง อันนั้นแน่นั่นแน่อัจฉริยะ ไม่มีการสลับใดทั้งสิ้น
ขจัดความมืดจากใจเจ้า
นี่ไง ไม่มีการสลับใดทั้งสิ้น ไม่มี ไม่มี โคตรโหด โคตรอันตรายเด็กเรา เชี่ยมันมีตอปิโออีกตัวหนึ่งเชี่ยสองตอปิโอ ไม่รู้เลือดเท่าไหร่ก็ตายมือ <laughs> เลือดเท่าไหร่ก็ได้ เลือดเท่าไหร่ก็ได้ โดนไอ้ลำแสงฟิวๆตายหมด ไม่ต้องห่วงเรื่องการสลับมือใดทั้งสิ้น อืม เราอาจจะต้องหาก่อนนะ ขออนุญาต อ่า ขออนุญาตสลับมือนิดนึงนะฮะ ขออนุญาต ขออนุญาตสลับมือนิดนึงนะฮะ
ถึงจะบ้าแต่ก็ต้องรักษามารยาท
โอ้มาริกอสเลยฮะผม ขออนุญาตยึดมาริกอสไว้ก่อนนะ เอ้ย เราจั่วได้นี่หว่า แล้วเนี่ย อ่า อันนี้เราคืนเข้าไปนะ เราคืนเข้าไปการ์ดเคลียร์แล้ว เอ้ย อันนี้เราคืนเข้าไป นี่เนี่ย โอเค มาริกอสมันศูนย์ใช่ไหม เราก็ใบเข้าไป เราก็ใบ เราก็ฮิว เราก็จั่ว
ข้าคือผู้เรียนร้อย
อ่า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  ความชั่วของข้านั้นไร้ที่ติ ต่อให้เจ้าเรือสามพันล้านเจ้าก็ตาย
สู้กันเหนื่อยเหนื่อยกินติมกันไหม
เวลากำลังจะหมด
กินเตรียมกันไว้ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็ตายไอ้น้อง อัจฉริยะเรียกว่าเด็กอัจฉริยะ